ในเหรียญนะครับ จะมีจะจะครูบาเนี่ยทำไมท่านถึงฝังอะไรครับเนี่ย
ฝัง เป็นเหล็กไหลน้ำครับผม
เป็นเหล็กไหล
มีคนมาบอกให้ท่านไปเอานะครับแต่ที่คนที่เขาเฝ้าสิ่ง
อืม
อ่า มา มาบอกในนิมิตของท่านครูบาว่าให้ ให้ไปเอา ไปเอาของดีจากที่ถ้ำ
อืม
ไปอัญเชิญที่ ที่ถ้ำ ก็ท่านบอกว่าคือเหล็กไหลเนี่ย คือตอนท่านครูบาพอสวดอัญเชิญปุ๊บเนี่ย เหล็กไหลมันก็จะย้อยออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขณะนี้ครูบาท่านเข้ากรรมฐานสามเดือนนี่คือครูบาปิดวาจาไม่ออกมา
ครับ จะไม่ออกมาบริเวณรอบนอก ก็คือท่านก็จะ
อยู่ในกุฏิปฏิบัติธรรม
อ่าปฏิบัติกิจอยู่ในกุฏิของท่านครับ
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจ นักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ เป็นการรวบรวมกันระหว่างอาจารย์ไพศาลแสนชัยนะครับ
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ครูบาพ่อทองให้อาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ยนิมิตถึงตำนานพระรอดลำพูนเลยนะ
ใช่ครับ
ว่าใช้กรรมวิธีแบบไหน แล้วก็ ไป ไปรวมมวลสาร
ครับ
ณสถานจุดจุดเดิมเอามาทำแล้วก็ไปนิมนต์พระ ที่ในอดีตชาติและอันนี้เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับต้องบอกก่อน
ครับ
มากลับมาชาตินี้เป็นใครใช่ไหมครับที่ว่าแล้วก็มานั่งอธิษฐานจิตนะครับพอจะยกพอจะจำได้มั้งไหมว่าเป็นใครมั่งที่ที่ที่ในประวัติ
ใช่ครับ เอ่อ เท่า เท่าที่อ่านประวัติมาก็ในนิมิตของอาจารย์ไพศาลก็จะมีพระสงฆ์จาก อ่า จากพรหมโลกและเทวโลกมาใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อืมใช่ใช่
ที่ที่ยัง มีชีวิตแล้ววรเสกรุ่นรุ่นรุ่นเนี้ยมีใครมาผมว่ารู้สึกมีประมาณถึงสามสิบองค์ใช่ไหม
อ๋อ
ครับ เยอะครับ แต่ แต่จำไม่ค่อยได้ครับ
อืมแต่ที่ที่ผมได้ยินจำได้เลยหลวงปู่วรพจน์
แต่
นะครับที่
ครับ ครับ
ขอนแก่นนะครับที่ว่า อัฐิกลายเป็นมรกตเนี่ยที่ว่าเหยียบรถกระดกเนี่ยมามาร่วมอธิษฐานจิตด้วยนะครับที่ว่า
ครับ
เดี๋ยววันหลังจะหาข้อมูลแล้วเอามาเพิ่มเติมให้ดูนะว่ามีใครบ้างนะครับแต่ว่า ประมาณ หกหมื่นสี่พัน องค์ปัจจุบันนี้ก็หายากนะครับ
หายากครับ
หายากนะ หกหมื่น กว่าองค์เนี่ยคนมีก็เก็บกันไปนะครับ
ใช่ครับ
และนอกจากพระรอดนะครับ ครูบาพ่ออินทร์นะครับปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับสร้างเหรียญมาแค่รุ่นเดียว
เรื่องเดียวใช่
รุ่นเดียวครับ
รุ่นเดียวนะครับ
ใช่
นะรุ่นเดียวพอจะ ทราบประวัติกันไหมว่ามีสร้างในปีไหนอะไรยังไง
อ่าเหรียญนี่สร้างในปีสองห้าห้าสี่ครับ
อืมปีน้ำท่วมใหญ่เลยนะครับของภาคกลางเรา
รุ่นแรกนะครับ ครับปีสองห้าห้าสี่ ก็จะมีอ่าเหรียญเหรียญขวัญถุงรุ่นแรกเนาะชื่อชื่อชื่อรุ่น
อ่า
อืม
ก็คือรุ่นขวัญถุง ก็จะมีอยู่ทั้งหมดที่ทำออกมาพร้อมกันก็จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดแบบ ก็มีเนื้อเงิน อ่าหน้ากากทอง เนื้อเงิน อ่าเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับแล้วก็มีเนื้อนวโลหะ
ครับ อืม
แล้วก็ทองแดงตะกั่ว แล้วก็มีเนื้อว่านแล้วก็มีล็อกเก็ตครับ
อืม
อ่าอย่างอย่างเนื้อเงินหน้ากากทองเนี่ยสร้างมาอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญ ครับแล้วก็ เนื้อเงินเนื้อเงินธรรมดาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญเท่ากัน แล้วก็มีเนื้อตะกั่วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญที่สร้างน้อยที่สุดคือเนื้อนวโลหะครับมีแค่สี่สิบเก้าเหรียญเท่านั้น
อืม
แล้วก็มีล็อกเก็ตล็อกเก็ตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ แล้วก็เนื้อว่านนี่เนื้อว่านกับเนื้อทองแดงเนี่ยอย่างละหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับผม
อืม ปัจจุบันนี้ มีของเลียนแบบอะไรหรือเปล่า
อ่าตอนนี้เหรียญรุ่นแรกยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะครับแล้วก็ ที่สังเกตนะครับว่าท่านสร้างเนี่ยในวาระอะไรเนี่ยปีห้าสี่
อ่าครบรอบห้ารอบมั้งครับอายุวัฒนมงคลห้ารอบ
อ๋ออายุหกสิบปี
ครับห้ารอบ
อ๋อทำตอนอายุหกสิบปีนะครับ
ใช่ครับ
อืมรู้สึกว่าจะออกรุ่นสอง
ครับอ่าตอนนี้เจ็ดสิบสอง
ตอนอายุเจ็ดสิบสอง
ครับ
เป็นเหรียญ
คือสิบสองปีสร้างเหรียญครั้งเดียวนะครับสร้างเหรียญครั้งหนึ่งเป็นซึ่ง หายากนะครับเป็นพระที่อาวุโสของจังหวัดลำพูนแล้วไม่ค่อยได้สร้างนะครับแต่ที่สำคัญเลยที่ผมสังเกต
ใช่
ในเหรียญนะครับ จะมีจะจะครูบาเนี่ยทำไมท่านถึงฝังอะไรครับเนี่ย
ฝัง เป็นเหล็กไหลน้ำครับผม
เป็นเหล็กไหล
ทำไมครูบาท่านชอบ ผมสังเกตนะวัตถุมงคลของท่านเนี่ยจะมีเกี่ยวกับพวก
เหล็กไหลเป็นเป็นแร่
เหล็กไหล
ของทนอ่าพวกแร่ธาตุกายสิทธิ์ของของเขาเรียกอะไรนะ
กายสิทธิ์ ครับ
ของมงคลเนี่ยครูบาไม่ว่าจะเป็นว่านเป็น
ใช่ครับ
ที่ที่ที่วัดก็ชอบมีการหล่อเจ้าแม่ที่ทำมาจากเนื้ออะไรเหล็กไหล
ใช่ครับ เป็นเหล็กไหลครับ
เงินทอง
อ่าเหล็กไหลทองอ่าสุวรรณราชาอะไรพวกนี้ทำไมครูบาท่าน
สุวรรณราชา
ชอบพวกนี้มากเลยนะ
อันนี้น่าจะเป็นการคือคือเหมือนกับว่า มีคนมาบอกให้ท่านไปเอานะครับแต่ที่คนที่เขาเฝ้าสิ่งอ่า
อืม
มามาบอกในนิมิตของท่านครูบาว่าให้ให้ไปเอาไปเอาของดีจากที่ถ้ำ
อืม
ผมจำไม่ได้ว่าถ้ำอะไรอันนั้นต้องต้องเดี๋ยววันหลังต้องต้องถามลุงลุงลุงนันอีกทีเพราะท่านท่านไปกับท่านครูบาเนาะ
อ่า อืม
ไปอัญเชิญที่ที่ถ้ำ ก็ ท่านบอกว่าคือเหล็กไหลเนี่ยคือตอนท่านครูบาพอสวดอัญเชิญปุ๊บเนี่ยเหล็กไหลมันก็จะย้อยออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นเลย
อืม ซึ่งภาพอันนี้นะครับมีมันมีคลิปวิดีโอยืนยืนยันอยู่นะครับนะฮะเรื่องนี้ผมก็ผมก็เห็นผ่านผ่านตาอยู่นะครับแล้วครูบาก็เอามา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เอามาให้ให้ด้วย
ด้วยด้วยที่ว่าท่านครูบามองว่าเป็นเป็นแร่ที่ อ่าเทพยดาเนี่ยปกปักรักษาแล้วก็เป็นเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีคุณอยู่ในตัว
อืม
ที่ที่เป็นเขาเรียกว่าโทนสิทธิ์เนาะเป็นของดีที่ไม่ต้องพุทธาภิเษกเพิ่มก็ก็คือขลังอยู่แล้วท่านครูบาก็เลยเอามาบรรจุไว้ในวัตถุมงคลของท่านเพื่อเพื่อที่จะเพิ่มอิทธิคุณ
อืม
อ่าในในด้านความศักดิ์สิทธิ์เผื่อคนเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้
อืม
จะได้อ่าเกิดอิทธิคุณในด้านนี้ขึ้นขึ้นมาครับ
แล้วผมได้ได้ยินมาเลยเรื่องประสบการณ์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นเลยแปลว่าทุกคนคิดถึงเหรียญรุ่นแรกของครูบานะครับ มันมีเคยมีคลิปวิดีโอที่เคยเผยแผ่ในโลกแพลตฟอร์มต่างๆที่ว่ามีคนกำเหรียญ
ครับ
กำเหรียญ
ครูบาแล้วเอานิ้วจุ่มน้ำกรด
ใช่ครับเอามือจุ่มน้ำกรดใช่ครับ
จริงไหมครับ
จริงครับ
นี่ครับ
อ่า
เป็นตำรวจหรือเป็นอะไรใช่ไหม
เป็นเป็นเป็นผู้บัญชาการอ่าตำรวจรองผู้บัญชาการหรืออะไรสักอย่างไหมครับ
ตำรวจ อ่าใช่ครับ
อืม
ให้ทดสอบณตอนนั้นที่วัดเนี่ย
ชื่อท่าน ชื่อชื่อท่านอะไรครับเจมส์จำได้ไหม
ชื่อไม่ไม่ชัวร์
อ่าไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อกันดีกว่าเดี๋ยวจะเราไม่ได้ขออนุญาตท่านเดี๋ยวนะ
ครับ ครับครับ ครับผมครับก็ครูบาท่านก็
แต่ว่ามีคลิปวิดีโอนะ
ก็ก็ให้ลอง
มีมีครับ
เป็นเป็นนายตำรวจท่านหนึ่งแล้วกันเนาะครับครับก็ก็ให้ลองคือกำเหรียญไว้ในมือแล้วก็ก็ให้อธิษฐานอ่าแล้วก็เอามือจุข้างหนึ่งอ่ะจุ่มลงในแก้วที่มีน้ำกรดอยู่
อ่าครับผม อ
เป็นืกรดที่แล้วก็ครูบาท่านก็ถามว่ารู้สึกยังไงบ้างก็ท่านก็ตอบว่ารู้สึกอุ่นๆอย่างเงี้ยครับ
ม
อืม
แล้วครูบาให้เอาให้เอามือออกแล้วก็ท่านก็เลยเอา
พระ
เศษผ้าจีวรเนี่ย
อืม
เอาเอาจุ่มลงไปให้ดูแล้วก็คือกรดเนี่ยมันก็กัดแบบละลายหายไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งที่
อืม
ที่ที่ที่คนส่วนใหญ่ก็จะมักจะเห็นคือเหรียญจะดังดังมากในช่วงนั้นเลยครับ
อืม ครับ
มีคลิปมีภาพประวัติ
มีคลิปภาพประกอบนะครับแล้วแล้วเคยได้ยินเรื่องประสบการณ์เรื่องอื่นบ้างไหมของของของเหรียญเนี่ยโดยส่วนตัวผมก็ได้ยิน
ในหนังสือหมดครับ
ก็เท่าเท่าที่ได้ยินมาก็มีที่ดาบตำรวจวิสูตรครับที่แขวนเหรียญครูบาอินทร์แล้วก็ถูกยิงที่ว่าไปจับไปจับอ่าจับยาบ้าครับแล้วก็โดนโดนโดนพวกอ่าค้ายาบ้าเนี่ยเอาปืนจ่อยิงครับก็ไม่เข้า
มามากมาย อืม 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 อืม
แกก็สลบไปเหมือนกัน <laughs> ด้วยด้วยแรงแรงอัดกระสุนที่เนี่ยนะครับแล้วก็มีมีที่ที่ไปลองเขาเอาไปลองยิงกันนะครับหลายหลายหลายอย่างหลายที่ไม่เข้านะครับ
ผมเคยได้ยินว่าจำไม่ผิดว่าไม่รู้ว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกหรือพระรอดนะที่ว่าไปลองยิงแล้วว่าเหรียญหายออกไปอะ
เหรียญครับอันนั้นเป็นเป็นเหรียญรุ่นแรกครับผม
เหรียญใช่ไหม ที่เหรียญรุ่นแรกที่ว่าลองยิงแล้วพอถึงเหรียญหายไปเองเลย
ใช่ครับ
เหรียญหายทั้งที่ไม่ได้ยิงนะครับแสดงว่าห้ามห้ามลบหลู่อะไรพวกนี้เลยนะครับแล้วผมเคยได้ยินว่าครูบาพ่ออินทร์เนี่ยไปเสกพระรอดแล้วที่ว่าพระรอด
ใช่ใช่ครับ กระโดดออกจากหม้อใช่ครับ
กระโดดออกจากบาตรอะ
อันนั้นอันนั้นเป็นพระรอด
นั่นรุ่นไหนครับ
วัดผาลาด
ของวัดผาลาดที่
วัดผาลาด
ที่อำเภอลี้ครับ
อำเภอลี้จังหวัดลำพูน
ครับ ครับเมื่อเมื่อปีอะไรนะพี่เจมส์พี่เจมส์ไปที่วัดมาใช่ไหมครับ
ใช่ไปที่วัดมาก็ได้ได้เจอกับพระที่นั่นนะครับครับ
เหตุการณ์นี้มีเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เจ้าวาด เป็นเรื่องจริงครับเจ้าอาวาสยังยังมีชีวิตอยู่คือท่าน
ครับ
อืม
ยังเป็นเป็นพระหนุ่มท่านยืนยันได้ครับว่า
ที่อำเภอที่วัดผาลาด
ครับวัดผาลาดอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนี่นะครับ
จังหวัดอะไรครับเนี่ย อ๋ออำเภอลี้ทางใกล้แถววัดครูบาพิชัยเขาปีทางทางวัดครูบาศรีวิชัยนะครับ
ใช่ครับทาง
ปลุก
ชื่อวัดผาลาด
อ่าครับปลุกเสกจนสายสิญจน์ไหม้
ครับวัดผาลาด
ปลุกเสกจนสายสิญจน์ไหม้
ใช่ครับ
อืม อันนั้นเป็นพระรอดของวัดผาลาดนะครับไม่ใช่พระรอดของครูบาพ่ออินทร์แต่ครูบาพ่ออินทร์ไปเสกที่วัดนั้น
ใช่ครับ
จน เกิด อ่าอภินิหารสายสิญจน์นี่ไฟไหม้
ครับ จริงๆคือพระที่วัดเนี่ยเขาท่านจะบูรณะเจดีย์แล้วก็พระส่วนหนึ่งที่สร้างเนี่ยก็ จะเอาแจกจ่ายญาติโยมและอีกส่วนหนึ่งก็จะบรรจุไว้ในเจดีย์ก็คือที่นิมนต์ตอนนั้น เป็นงานพุทธาภิเษกที่จะจัดขึ้นเป็นงานใหญ่เนี่ยนะครับแต่ก็นิมนต์ครูบาเราไปด้วย
ครับ
แต่ว่าวันที่พิธีพุทธาภิเษกจริงๆเนี่ยครูบาท่านติดกิจนิมนต์ก็เลยไปก่อนหนึ่งวันครับ
อืม อืม
ก็เลยไปนั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียว
อืม ปลุกเสกเดี่ยวด้วยแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็คือ
ครับ ใช่ครับ
ขณะนั้นครูบาเสกองค์เดียวนะครับไม่ได้เสกพิธีใหญ่เอ้ยไม่ได้เสกหมู่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเสกเสกเดียวครับ
ก็เลยเสกเดี่ยวด้วยทั้ง พระรอดกระโดดเอ้ยเขาเรียกอะไรกระเด็นออกจาก
ใช่ครับ
พระ
กระเด็นออก
บาตร
ในบาตร
จากบาตร
อ่าจากบาตรแล้วก็สายสิญจน์ไฟลุกเนี่ย
ครับ
สายสิญจน์ที่ท่าน
ไฟไฟลุก
ก็คือนี่คือท่าน นั่งองค์เดียวนะครับอันนี้ก็
ใช่ครับ
ใช้วิจารณญาณแล้วกันแต่ว่าวันนั้นครูบาท่านเสกอยู่องค์เดียวนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของวัดผาลาด
ใช่ครับผม
นะ แล้วเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวพวกนี้ไหมเพราะว่าผม รู้สึกว่าจริงๆในครูบาท่านก็ไปเสกอธิษฐานจิตไว้หลายที่หลาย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 สถานที่นะครับแล้วก็
ครับ
นอกจากเรื่องที่ว่าวัดผาลาดนี่มีที่วัดอื่นไหม
อืม วัดอื่นไม่แน่ใจ
อืม
ถ้าเกิดที่ผม ติดตามท่านไปนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดลงเพจก็จะเป็นวัดหน้าต่างนอกนะครับ
อืม
แล้วก็วัดมหาพระรอด
ครับวัดมหาวัน
มหาวัน
แต่วัดมหาวันนี่ครูบาท่านจะไปบ่อยเพราะว่า ท่านเจ้าวาดรูปปัจจุบันนี่เป็นลูกศิษย์ของ
อืม
ของของท่านครูบาครับ
อืม
อืม
แต่ว่าท่านครูบาก็จะไปปลุกเสกตั้งแต่พระรอดอินเดียปีสามห้า
อืมได้งั้นอันนั้นไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ส่วนตัวเนี่ยเหรียญรุ่นแรกเนี่ยที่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 ผมได้ประสบและได้ยินมาเลยครับจากครูคนที่เชื่อถือได้เนี่ย บอกว่าเคยมีคนเนี่ยแฝงให้ให้ให้ลูกเอาไว้ในอ่าเอาไว้ให้เด็กอะไว้ในรถ
ครับ
ปรากฏว่าตัวผู้ปกครองเนี่ยลงจากรถไป ลงจากรถ นะครับไปทำธุระนอกรถก็เหมือนให้ลูกเนี่ยอยู่ในรถปรากฏว่ารถเนี่ยมันไหล ไหลออกไป ไหลออกไป ปรากฏว่ามันเป็นทางรถไฟ นะครับผมว่าน่าจะจังหวัดลำพูนเป็นทางรถไฟ และขณะที่รถไฟมันมาพอดีไง และรถ รถคันนี้กำลังไหลลงมารถไฟก็กำลังจะมา คือรถเนี่ยสามารถที่จะถ้าไหลลงไปเข้ารางก็คือโดนรถไฟชนแน่นอน ปรากฏว่ารถคันนี้ก็หยุด นะครับหยุดเอง แล้วก็รถไฟก็ขับไป พอรถไฟไปพ้นแล้วไอ้รถคันนี้ค่อยๆไหลต่อไปเด็กก็เลยรอดผู้ปกครองเขาเลยมาช่วยทันนะครับซึ่ง เรื่องนี้เป็นคุณหมอเล่าให้ผมฟังนะครับเรื่องเรื่องนี้ว่าเรื่องเหรียญแต่ซึ่งประสบการณ์เนี่ยเยอะแยะมากมายปัจจุบันนี้ยังไม่มีของปลอมของ
ครับ ใช่ครับ ครับยังไม่มีครับ
ยังไม่มีของปลอมของอ่าเลียนแบบออกมานะ
ครับ
ครับผม
ครับให้ให้สามารถจะไปเช่าหาบูชากันได้นะครับแล้วก็จาก ตาม กลุ่มตามอะไรแล้วกันจากบุคคลที่น่าเชื่อถือแล้วกันนะครับเพราะทางปัจจุบันทางวัดนี่ไม่มีให้บูชา
ครับ
ครับไม่มีครับ
ไม่มีนะครับสำหรับเหรียญนะครับแต่ว่าวัตถุมงคลอย่างอื่นๆก็ยังมีอยู่นะ
ครับ มี ปัจจุบันที่วัดยังมีพระรอดที่มีให้บูชาก็จะมี อ่า พระรอดรุ่นปาฏิหาริย์ระฆังหลวง ปี สองห้าสี่เจ็ด
อืม
แล้วก็พระรอดรุ่นเบญจภาคีหลังอปี สองห้าห้าศูนย์ ครับ แล้วก็มีพระรอดรุ่นสุดท้ายปี
อืม
สองห้าหกเจ็ด
อืม
แล้วก็จะมีวัตถุมงคล อ่า อย่างอื่นก็จะมีพวกเป็นผ้ายันต์ เป็นผ้าบูชา เป็นพระ พระรูปเหมือนองค์ใหญ่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ยังมีอยู่ให้บูชาอยู่
ใครที่อยากจะได้ร่วมบุญนะครับร่วมบุญกับครูบาก็สามารถจะไปติดต่อร่วมบุญกับอ่ากับทางวัดเพราะว่าปัจจัยจะได้ไปร่วมอ่าร่วมสร้างถาวรวัตถุตางๆนะครับกับพระครูบาท่านเพราะตอนนี้ผมก็เห็นที่ในวัดกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ก่อสร้างกันอีกเยอะ
ครับ ใช่ค่รับใช่ครับ ครับ
เยอะ
ครับ
เยอะเลยนะครับเพราะใช้งบประมาณอีกเยอะก็ใครอยากจะร่วมบุญกับครูบาก็ สามารถที่จะไปบูชาวัตถุมงคลนะ
ที่วัดได้เลยครับ
ที่วัดได้เลยเพราะว่า ปัจจัยเนี่ยครูบาไม่ได้ทำอย่างเดียวทำหลายๆอย่างนะครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้ว ปัจจุบันนี้ถ้าหากมาที่วัดนี่ยังมีการปล่อยปลาสวดมนต์อะไรอยู่หรือเปล่าตอนนี้กิจกรรมของทางวัดยังมีทำอยู่ไหมช่วงนี้
ตอนนี้ ตอนนี้ยังงด งดกิจกรรมทุกอย่างครับ
อืม
รอจนครูบาออกพรรษามาครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้ขอถามไปเป็นความรู้หน่อยนะครับว่าขณะนี้ครูบาท่านเข้ากรรมฐานสามเดือนนี่คือครูบาปิดวาจาไม่ออกมา
ครับ จะไม่ออกมาบริเวณรอบนอก ก็คือท่านก็จะ
อยู่ในกุฏิปฏิบัติธรรม
อ่าปฏิบัติกิจอยู่ในกุฏิของท่านครับ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าการปฏิบัติกิจของสงฆ์เนี่ยคือทุกวันก็จะมีคนเนี่ยนำภัตตาหารไปถวายแต่ก็จะไม่มีการสนทนา
ครับ ใช่ครับ
แล้วครูบาท่านก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้เล่น เฟซบุ๊กไม่ได้มีการสื่อสารในโลกออนไลน์ท่านก็จะใช้เวลาในการ
ใช่ครับ
ปฏิบัติธรรมกรรมฐานของท่านนะครับ
ใช่
ทุกๆปี
ส่วน แล้วก็ การปลงผมต้องบอกก่อนท่านก็จะปลงผมของท่านเอง
ใช่ครับ
นะครับนะไม่ได้มาพบเจอกับบุคคลภายนอกแล้วท่านจะออกวันไหนครับ
อ่า วันออกพรรษาครับ
วันออกพรรษา
สิบเจ็ด ตุลาครับ
สิบเจ็ดตุลาท่านก็จะคือจะออกจาก ที่ท่านปฏิบัติกรรมฐานในกุฏิซึ่งในปีนี้ท่านจำ
ในวัดเลยครับ
ในวัด
ครับ
เมื่อก่อนท่านก็จะมาจำที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
บางบางปีท่านจะมาจำพรรษาอยู่ณบริเวณที่เราอยู่เนี่ย ก็คือเพื่อหลีกหลบหลีกไม่ได้รับ
ปลีกวิเวกครับ
ปลีกวิเวกนะครับเพื่อใช้
ความสงบ
ความสงบในการปฏิบัติธรรมกรรมฐานของท่านเพราะว่าตลอดระยะเวลาออกพรรษาเก้าเดือนเนี่ยท่าน ใช้พละกำลังนะครับเยอะมากนะเช้ามาไม่ว่าจะการ สอนธรรมะเทศปฏิบัติกิจของสงฆ์จนกว่าจะช่วงเย็นกว่าจะได้พักผ่อนจำวัดในกันดึกแล้วท่านปัจจุบันท่านก็อายุเจ็ดสิบเอ็ด
ใช่ ครับ
ย่างเจ็ดสิบสองแล้วนะครับก็ ใครที่อยากจะไปร่วมบุญกับครูบานะครับหลังออกพรรษา วันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาออกพรรษา
ครับ
ก็สามารถที่จะไปร่วมบุญกับทางวัดได้นะครับที่จะได้ ปัจจัยได้ไปร่วมกันสร้าง สาธารณประโยชน์แล้วก็การกุศลต่างๆนะครับเพราะเห็นทุกปีในครูบานั้นก็ นอกจาก สร้างที่วัดรู้สึกก็ไปช่วยโรงพยาบาลไปช่วยที่ประเทศพม่าประเทศต่างประเทศท่านก็ไปนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลต่างๆนะครับมีอยู่ ให้เรามาดูนะครับหลักๆของพระครูบาถ้าคิดถึงครูบาพ่ออินทร์ก็นึกถึงพระรอด นะครับกับเหรียญรุ่นแรกตอนนี้และได้ ทราบข่าวว่าตอนอายุเจ็ดสิบสองในปีหน้าเนี่ย ทางวัดก็กำลังจะสร้างวัตถุมงคล
ครับ
เป็นเหรียญรุ่นสอง
รอบ หกรอบ
นะครับ ครบหก หกรอบ
ครับเป็น
เจ็ดสิบสองปี
ใช่
ครับ
นะครับซึ่งตามดำริของครูบาพ่ออินทร์ ผมได้ทราบข่าวว่า ได้มีการเหมือนกับพระรอดรุ่นแรกเลยว่าท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยก็เป็นคนที่
ออกแบบ
ออกแบบ
ออกแบบด้วยนะครับเมื่อวานก่อนได้มีโอกาส
ครับ
เจอกับท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยบอกว่าด้านหลังเนี่ยประทับยันอะไรนวปภา
นวภา
นวภานวภาเป็นยันอะไรครับผม
เอ่อ
รู้สึกว่าตำราเนี่ยจะมาจากวัดป่าสางาม
อัน ใช่ครับ เป็น
เป็นยันเก่าที่อยู่อยู่ที่อกไก่วัด
เป็น เป็นยันต์ของครูบาวัดป่าสางาม
วัดป่าสางามอยู่ที่บนอกไก่ที่ว่าฟ้าผ่าลงมาแล้วไม่เป็นอะไรเนี่ย
ครับ
ก็เลยไปตามดูว่าที่อกไก่นั้นมีอะไรก็รู้ไปได้พระยันอันเนี้ย เขาเรียกยันนวภานะครับอยู่ที่เป็นตำราวัดป่าสางามซึ่งทำให้อดีต ของของเจอกันมานานแล้วนะตำราวิชานี้
ครับ
มีครูบาอาจารย์หลายๆรูปของจังหวัดลำพูนก็จะนิยมนำพยัญนี้มาใช้กันซึ่งหนึ่งในนั้นคือ อาจารย์ไพศาลแสนชัยให้ครูบาพ่ออินทร์ใช้พยัญนี้แล้วมีครูบาพ่ออินทร์ก็มีการ
ใช่ครับ
<coughs> เขียนยันเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับผมเคย
ใช่
ครับมี
เห็นแบบที่ว่ากำลังทำและจะเปิดให้สั่งจองบูชาอะไรกันเมื่อไหร่ยังไงครับเผื่อมีคนหลายๆท่าน
น่าจะเป็นหลังช่วงกฐินนะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวรอครูบาอินทร์ออกจาก
อ๋อต้องต้องออกพรรษาก่อน
ออกพรรษาเข้ามาออกกรรมฐานมาก็จะ
ก็คือหลังจากออกพรรษาจะมีเรื่องการให้ร่วม
กำหนด
ครับเปิดเปิดจองครับ
บุญ นะครับแต่ว่าน่าจะเปิดให้บูชาประมาณ ปีหน้าเลยหรือเปล่า
ครับประมาณประมาณหลังวันเกิดท่านครูบา
อาจจะปลายปลาย
แล้ววันเกิดครูบาท่านวันที่เท่าไหร่นะครับเผื่อ
สิบห้า มกราคม
สิบห้ามกราคมนะเผื่อศรัทธา
ครับ
นะครับญาติธรรมอยากจะมาร่วมบุญกันนะครับในวันที่ครบเจ็ดสิบสองปีของครูบาพ่ออินทร์
มาร่วมบุญกันได้ ใช่
นะครับก็มาร่วมบุญกันถ้าหากใครอยากจะเพราะว่ารู้สึกว่ารุ่นนี้ครูบาท่านดำริจัดสร้างเองเลย
ใช่ครับ
ครับ
เพราะครบรอบเจ็ดสิบสองปีด้วยแล้วก็ ในวาระ สำคัญด้วยนะครับถ้าหากใครผมว่าน่าจะเป็นเหรียญแค่สองรุ่นด้วยซ้ำนะถ้าหากในชีวิตครูบาท่านจะสร้างเนี่ยเพราะท่านไม่ได้สร้างบ่อยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เหรียญรุ่นแรกก็ หายากนะครับหายากรวมแล้วประมาณสัก ไม่เกิน สามหมื่น เหรียญนะถ้าถ้าถ้ารวมทุกเนื้อเนี่ยไม่เกิน สามหมื่น เหรียญนะครับในการจัดสร้างมีโค้ดแต่ไม่ได้มีเลขรุ่นแรกเนี่ยไม่ได้มีโค้ดไม่มีเลขแต่ว่ายังไม่มีปลอมใครที่จะหาบูชาก็ สามารถจะไปดูกับบุคคลที่น่าเชื่อถือในการเช่าบูชานะครับในวันนี้เราก็ พอที่จะได้ความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็ได้รับเกียรติจากคุณพี่เจมส์แล้วก็หนานกุ้ง
ครับหนังกุ้ง
ครับผม
หนานกุ้งนะครับที่วันนี้มาให้ข้อมูลของเรานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการที่ผู้ที่ศรัทธาครูบาพ่ออินทร์จะได้ ได้ความรู้ที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะได้ นำเสนออีกหลายเรื่องราวของประวัติของครูบาพ่ออินทร์นะครับในเรื่อง ประสบการณ์ต่างๆพุทธคุณต่างๆนะครับแล้วก็เรื่อง ของวัตถุมงคลด้วยนะครับแต่ด้วยทางการจำกัดของเวลานะครับวันนี้เราก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับของคุณพี่เจและก็หนานกุ้งนะครับที่มาให้ความรู้ของเรานะครับในเกี่ยวกับ
ครับครับ
วัดสันป่ายางหลวงครูบาพ่ออินทร์นะครับในวันนี้นะครับก็ท้ายนี้นะครับก็ขอ ขอบคุณ คณะกรรมการของทางวัดแล้วก็สถานที่เจ้าของสถานที่นะตรงนี้อยู่ใน ตรงนี้นะครับอยู่ในเป็นเขตของวัด
ครับ
ของวัดของวัดสันปะยางหลวงด้วยครับ
วัดของวัดสันป่ายางหลวงนะครับแต่อยู่
เป็นลานลานปฏิบัติธรรม
เลย เป็นลานปฏิบัติธรรมของวัดสันป่ายางหลวงครับก็ขอบคุณสถานที่ที่ให้เราเอื้อเฟื้อให้เราได้ถ่ายทำกันในวันนี้นะครับครับผมก็ขอบคุณนะครับ
ครับ
พี่เจมส์และก็หนานกุ้งนะครับก็เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องจ้าสุมาอี้นะครับรายการนักบุญพเนจรนะครับว่าเราจะพาไปพบกับเกจิดีเกจิดังท่านใดในประเทศไทยนะครับครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่เด็กโยมพ่อเป็นหมอเนี่ย
หมอแผนโบราณนะครับ
แล้ววิชาแกเก่ง แกก็ถ่ายทอดให้ ตั้งแต่เด็ก เราก็อยากลองของ ว่าเลยหมาดุๆเนี่ย สยบได้หมด
ทำยังไงหลวงพ่อ
ว่าคาถา มานั่งพักหมาโซ่เขาดุหมาหลังสองตัว มันวิ่งจ๋าเข้ามาเลยกะว่า
กัดแน่
เราต้องกอดคอมันลงบ่อน้ำมันแหละมันในน้ำสู้เราไม่ได้ ว่างั้น
ตอนนั้นหลวงพ่อไม่คิดถึงเรื่องคาถาอาคมที่เรียนเมื่อกี้เลยเหรอ
นึกนึกอยู่ว่าอยู่
แต่
แต่ไม่ไว้ใจ
<laughs>